สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วเนาะนะครับวันนี้มาเจอกับวิธีการนี่ เศษอาหาร ในถังขยะอาหารสดแบบนี้ เพื่อนๆจะนำไปเททิ้งเสียดายไหมถ้าคนรักการปลูกคนรักการเกษตรแบบพวกเรา ไม่ทิ้งเนาะนะครับวันนี้ผมไปเจอขวดโหลตัวนี้มา นี่ให้ดู ขวดโหล อันนี้ขอโทษอาหารเขาด้วยนะ เป็นขวดโหลนะครับแต่ผมเจอในถังขยะนะครับ เพื่อนๆทำการตัดขวดตูดแบบนี้นะ นี่นะครับ ตัดแบบนี้ วันนี้เราจะมาทำหลุมปุ๋ยอาหารนะครับ หลุมปุ๋ย เศษอาหาร นี่ก็จะเป็นการเปิดฝาอย่างนี้ ใส่อย่างนี้เข้าไป ข้างล่างก็จะเป็นรูโพรงนี้นะครับ มามาดูกันสำหรับพืชที่เหมาะสำหรับการทำหลุมปุ๋ยเศษอาหารมีพืชประเภทไหนบ้าง ที่เห็นได้ชัดก็คือคานะครับ คา มะละกอ กล้วย มะนาว เนาะ นี่วันนี้นะครับผมทำการขุดไว้แล้วเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆบอกว่าผมชอบพูดเยอะ <laughs> วิธีการขุดนะครับควรจะขุดห่างให้ ต้นพืชของเรา สักประมาณห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะแต่สำหรับคาไม่ต้องนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าภาชนะของเรานะครับผมไม่ได้เจาะรูข้าง เห็นไหม ผมเจาะแค่ตูดทะลุตูดนะครับ คาเขาจะหากินบนบนบนดิน บนบริเวณผิวดินรากเขานะ แต่ถ้าเรา ตัวนี้รากเขาเดินใช่ไหมแต่ถ้าเราเอาอาหารลงข้างล่างอย่างนี้ รากเขาจะวิ่งลงข้างล่างแต่หัวเขายังอยู่ข้างบน เนี่ยเหตุผล ทำไมถึงห้ามใส่ ใกล้กับต้นพืชของเราเพราะอะไรรู้ไหม มันจะทำให้รากเน่าโคนเน่านะครับ เนาะ มา มาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเจาะหลุม แบบนี้นี่ เจาะหลุมให้มีขนาดความกว้างที่สามารถจะใส่ ตัวขวดโหลของเราเข้าไปได้แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้แกลบ ไม่มีแกลบไม่ต้องใส่นะ พอดีผมมี ก็จะใส่นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องการให้ดินข้างล่างมันร่วน นี่เห็นไหม ให้ช่วงนี้มันร่วนนะครับ แล้วผมก็ทำการกลบดิน แนะนำนะครับแนะนำเลยว่าต้องหาภาชนะที่มีฝาปิดเท่านั้นนะ จะถามเพราะอะไรอีกไหม เพราะว่า น้องหมาน้องแมวนะครับอืมน้องหมาในตัวดีเลย จะมาคุยเขี่ยเต็มที่เลยนะครับ นี่เพียงเท่านี้เราก็ได้แล้ว เราก็เปิดฝา นี่แบบนี้ ก็จะได้หลุมเศษอาหารแล้ว ต่อไป มีเศษขยะเศษอาหารนะครับให้เพื่อนแยก แยกนะเศษขยะกับเศษอาหารต่างกันนะครับแยกมาใส่ในหลุมนี้ต่อไปผมก็จะทำการนำเศษ อาหารนะครับที่กินเหลือ ใส่เข้าไป ตัวนี้ใส่เข้าไป เนี่ยง่ายๆเลย ใส่เข้าไป สำคัญสุดใครมีสับปะรดนะ ใส่ไปด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอนไซม์ของสับปะรดจะช่วยย่อยนะครับ ได้เยอะมาก เก็บใส่เข้าไปเลย เนี่ยพวกเศษอาหารพวกเนี้ย ใส่เข้าไปเลย อ่ะใส่เข้าไป สำหรับใครที่อยากให้เศษอาหารของเราย่อยง่ายที่สุดทำแบบนี้นะ เอากล้วยมากล้วยสุกงอมแบบนี้นะครับ เอามาใส่ ขยำนะครับ ขยำให้มันบี้นะ บี้อย่างนี้เลย แล้วใส่ไว้ข้างบนสุดเลยนะ เนี่ย ใส่ข้างบนสุดนะครับ แล้วทำการปิดฝาไว้ เนี่ยเพียงเท่านี้ตัวน้ำหมักหลุมอาหารของเรานะครับมันจะย่อยเร็วกว่าปกตินะครับ จากที่ปกติย่อย สามสี่ วันย่อยสลายหมดแล้วนะครับมันจะเหลือแค่สองวันเนี่ย ย่อยหมดเลย แล้วรากพืชข้างล่างมันก็จะเดินมาข้างล่าง ยิ่งรากพืชลงล่างลึกเท่าไหร่นะครับต้นพืชยิ่งโตขึ้นเท่านั้นนะครับเนี่ยวิธีการนี้ดีมากๆเลยนะผมไม่ได้ทำแค่หลุมอาหารเพียงแค่บริเวณนี้นะผมยังมีหลุมอาหารไว้เยอะมากๆนะครับไปไปดูกันส่วนนี้จะเป็นหลุมของมะละกอนะครับ ใส่ทุกวัน ใส่ประจำ ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกวันหรอกแต่ใส่ประจำ นี่ แต่มะละกอก็ ใส่สักเดือนสองเดือนใส่ครั้งหนึ่งนะครับมัน มันไม่เหมาะเพราะว่า มันจะทำให้ ใบมันเหลือง ปุ๋ยมันเยอะเกินและอีกตัวหนึ่งเพื่อนเห็นไหมขาวๆนั่นน่ะ นั่นก็เป็นหลุมหมักนะครับทำกับสวนกล้วย กล้วยนางจะชอบมากเลยนะ มีเท่าไหร่ใส่ไปเลยไม่ยั้ง อีกหลุมหนึ่ง แล้วเปิดฝาให้ดูข้างในนะครับเราใส่ไปเต็มขนาดไหนก็ช่าง ผมใส่เต็มเลยนะรอบแรกเนี่ยเพื่อนๆดู ทิ้งระยะเวลาไว้เดือนกว่าๆแห้งหมดเลย มาต่อไปเราก็นำเศษอาหารของเราใส่ไปเลย นี่ เทใส่ไปเลย ตัวนี้มันถังนะถัง ถังสีนะครับผมตัดตูดออกแล้วก็ทำฝาปิดอย่างนี้ เนี่ย เป็นการป้องกันน้องหมาน้องแมวนะครับผมยังมีตัวมาทับไปอีกอย่างนึงนี่เห็นไหม ปุ๋ยอย่างดีเลยแต่ว่า แต่ว่าใช้กับพืชกินใบไม่ได้นะครับพืชกินไปใบจะเหลือง ใช้ใช้กับพริกพริกก็ใบจะเหลืองนะครับแต่ใช้กับกล้วยได้ผลดี ใช้กับมะกรูดได้ผลดีใช้กับมะนาวได้ผลดีใช้กับข่าได้ผลดีนะครับอ่ะวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับวิธีการทำหลุมปุ๋ยหมักเศษอาหารนะครับแบบง่ายๆ เนี่ย แต่ประโยชน์มันไม่ง่ายเลย ประโยชน์มันเยอะมากเลย ทำไว้นะครับ อ่ะหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรเราไม่มากก็น้อยเนาะนะครับถ้าคิดว่าคลิปของผมวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามไว้นะ ผมยังมีวิธีการทำเกษตรเยอะมากนะครับ ทั้งวิธีการหมักเกล็บวิธีการปลูกผักต่างๆเยอะมากๆต้องรอการ present นะครับ รอก่อนว่าผมจะ present ในเรื่องไหน ใครถามส่วนไหนเข้ามาเยอะผมก็จะมาคอมเมนต์ บอกเพื่อนๆกันนะครับส่วนวิธีการปลูกผักมันก็เยอะเยอะมากๆนี่เป็นผักชีนะครับ ผักชีก็ขึ้นเต็มแล้ว นี่กันนกกระจอกนะ ส่วนต้นผักชีไปเรื่อยก็ ขึ้นแล้วนะครับ อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับเปิดเผยเยอะไม่ได้ <laughs> แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ